สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้สิพาเข้าป่าหาหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้องออกจากครัวมา วันนี้มาลีจันทร์พา หาหน่อไม้กันค่ะร่วมกันค่ะหน่อไม้ มีซาเล้งไปค่ะพี่น้อง ไปถึงภูพุ่นละค่ะ เห็นตาหลังเขารีบๆพุ่นละขึ้นไปสูงๆพุ่นละค่ะพี่น้อง ใกล้ฮอดภูแล้วพี่น้อง หลังรีบๆพุ่นละที่เขาจะต้องขึ้นไป อู้เนี่ย ไปหาที่หลังภูพุ่นละสูงค่ะมันหาหน่อไม้ซางหน่อไม้ส้ม ทางก็ ฝนตกหาเมื่อคืนนี่ โอ้โห หนทาง สุดยอดเลยพี่น้อง ซาเล้งเรา วันนี้มีคนละขับมาด้วยมีคนละหาบมาด้วย คนละขับ คุณพี่น้องโอ้ยางแกงเนี่ย รถเตียด ซ้ายอ่ะ ยอดเลย เดี๋ยวลงก่อน
โยโย รัก
โย เอ้ย เห็นบ่พี่น้องหนทาง โอ้โหหนทาง เตรียมโตขึ้นภูกันแล้วพี่น้อง นี่เราต้องฉีดยากันยุงค่ะยุงหลาย
โอ้อยู่ตีนผู้เปิดเพลงม่วนเถอะ
เตรียมตัว ยุงหลายค่ะเทิงภู ต้องฉีดยากันยุง เริ่มหาหน่อไม้แล้วพี่น้อง เป็นบ่ค่ะหน่อไม้ ปื๊ดหน่อบางใหญ่ ใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง นี่หน่อหนึ่ง มีหน่อหนึ่ง นี่ต้องเอาเสียมก้นเอาค่ะเขาเอิ้นหน่อนังดิน หวาน แต่ว่าตอนนี้จุดหมายเขาต้องไปอีกไกล ลงมาเขาก็สิมาเอาค่ะพี่น้อง <laughs> จองจองไว้ก่อน จอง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  ห้ามคนมาเอาเด้อ อื
น้อยใจมันใหญ่ทั้งหลายเป็นฟอนตัวเนาะ
ม หน่อไม้ เริ่มแล้วพี่น้อง ตรงนี้ก็ไม่ใช่จุดหมายของเราค่ะพี่น้อง <laughs> ถ่ายไว้ก่อนจองไว้ก่อน เราจะไปต่อ
เด้อ
<laughs> เราจะไปต่ออีกค่ะ หนทางยาวไกลค่ะพี่น้อง
โอ้หมองนี้เป็นเดิน
เราจะไปเอาหน่อไม้ซางค่ะพี่น้อง
เป็นกระท่อมเป็นสีอยู่
อันนี้เขาเอิ้นผ่านวัดใจพี่น้อง กลับบ่กลับ
เบิ่งเอารถบัดนี้
ผู้ใดบ่ไปต่อก็กลับอยู่นี่แหละค่ะ ผ่านวัดใจ สันกิดีกิดีไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้
ไหวไหม
พี่น้องเอ้ย เอาไปเรื่อยๆไปเลยไปเลย
เดินทางมาได้ ครึ่งทางแล้วพี่น้อง ผ่านวัดใจ เพราะซ้ำสิไปต่อหรือเพราะซ้ำนี่ก็ผ่านนี่แหละพี่น้อง ไปต่อ นี่แหละพี่น้อง ผ่านนี่แหละ วัดใจ ผ่านวัดใจ ขึ้นได้ก็ขึ้นขึ้นไม่ได้ก็กลับบ้าน พี่น้อง มาจุดหมายเขาแล้วพี่น้อง นี่แหละค่ะเป้าหมายเขามาเอาหน่อไม้ซางค่ะเนี่ย มาเห็นหน่อไม้ส้ม นี่ค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะหน่อไม้ซาง เดี๋ยวเขาต้องเอาเสียมมาขุด นี่ค่ะปลาซาง ปลาซางเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง เอาพักกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนค่อยหากันค่ะ พักกินข้าวพี่น้องแล้วค่อยสิหาหน่อไม้
ไปเลย
นี่แหละค่ะน่ากินเติงพัว
น้องไม่สมเอ้ยยังก็สม
มีส้ม
เที่ยสมดิ
กินข้าวกัน
ขิงส้ม
กินส้ม
กินกิน
กินหน่อไม้บนภูเอ้ยกินข้าวบนภู
มีห้างเจ้าเด้อ เบายัง
นี่แหละพี่น้องกินข้าวปลา กินข้าวปลาอีหลีค่ะของแท้ โอ้ยผู้ขาเอาสอมมากินข้าวเหนียวเพราะว่า เขาติดมือแม่ที่เทิงปลาเทิงภู แซ่บครับพี่น้องข้าวปลา
โอ้ย
เรื่องพวกกินกับหยังก็แซ่บค่ะ
อืม <laughs> ดูนะ อาหารทะเลเขาก็มี อาหารปลาเจียวน้ำมันส้มค่ะพี่น้องเจียวปลาร้า ดูนะ ตามเขาคุยค่ะ <laughs> คุณแม่ <laughs> เอ้า
โอ้ยุ่งไหม
ครับ
นี่ค่ะเสียม ก้นเลยค่ะพี่น้อง
ย่างดี ไม่ได้ออกมาซ้ำ
โอ้ย
งานวาง ขึ้นแม่นะ
ก้นเลิกปานใดเนี่ย
พันแล้ว
หืม
ก็จะไปก้นกว้างกว่านั้นล่ะเสียบเสียบสับเอาสับ ตรงตูมันเลย
ต้องถามเพิ่น
ก็ต้องไปก้นขี้ดินกว้างออกมานั่นมันเมื่อย
ต้องถามพ่อใหญ่ นี่ก็เท่านี้บ่
เออลองสับดู
บุ๊ก
อันใดมันมันสับได้ก็สับเลยอ่อนๆนะสับบ่ได้ก็ขึ้นมาใหม่เออ
ไอ้สัตว์ลูก
สับไปสักพักก็หักโป๊ะโลด
อีสานบุก เฮ็ดก็เอา
หักวันน่ะ สับสักพักก็หักโป๊ะ
ปาโตมาสับ
โอ้
สับเนี่ย
เฮ็ดจังไดเว้ย
ที่ว่าปานยำไว้อันที่บ้านนี่
ฮะ
เอ้ยก็เอาโชว์ก่อนค่อยวางในสู่กูหรอก ย้ายกล้องน้ำบ่ทัน
โจ เออ
โอ้หน่อไม้ใหญ่พี่น้อง
เอาได้นอนนั่นคือบ่เอาสันแล้วทางฝั่งฝั่ง
โอ้พูดนะ
ทุกคน
ปาดค่ะพี่น้อง
มันได้บ่เนาะนอนทางพุ่น
จะน้อยใหญ่ๆ
นอนพัดกันไป
หน่อไม้หวกค่ะ
ได้อยู่ติ
สวยๆเลยเอา สับเลย
จับมาไว้วางไว้น้ำมูล
สับกลางๆกระเบื้องกาเบื้องเอาอ่อนอ่อนบ่อ่อนโอ้
หักเอาเพียงอันนี้
เออแล้วแต่ <laughs> หักก็หัก
ได้บ่
เด้อ เด้อ เพี่ออมพี่
ฮะ
โอ้โหเรียงกันสวยๆนี่แหละค่ะพี่น้อง อืมเอาอันนี้เอาเอาไปต้มค่ะ
ไว้ต้มเดี๋ยวนี้ ก็หมาย
โอ้นี่ค่ะตีนถีบเอาเลยพี่น้อง
เด้อ
<laughs> นี่เลยค่ะ
ผู้ใดสนใจ
ดูนะ โอ้หน่อไม้ หนุนนอนนุ่ง
ไปยังน้องออกทาง
นี่พี่น้อง หน่อไม้ซาง จุดหมายของเรา
ไว้สร้างใหญ่
นี่อันนี้ต้องก้นเอาพี่น้อง
ไปเซ่ก็พอต้องอีกือเดียววะ
นี่เลยค่ะ หามือมาก้น อ่ะสับเลย อู้ อ่อนๆชั่วๆพัว ก้นเอาลึกๆเลยค่ะพี่น้อง กำลังเกิดขึ้นมาอ่อนๆ
เอาลึกๆเดี๋ยว
ก้นลึกเท่าที่ลึกได้แล้วมันกำลังขึ้นมาใหม่ คุณนะอ่อนๆลึกลงไปคุณนะ ขาวๆแม่น
เห็นว่า <laughs> ต้องไปศึกษานำเพิ่นกัน
เออคอย
เอาไปนะ
เอาพอละ เชื่อหัวไอ้เรื่อง
โอ้
เสียมเจ้ามันพอเขา
ปาด
เออ
มันมันแกน
เขากับเขาอ่ะ โอ้เห็นบ่ยังอ่อนอยู่เด้อนั่นน่ะคุณน่ะยังสับได้อ่อนๆอยู่ อืมได้แตะปลายอีพอ
โอ้
เฮ้ย
ไป
อืม
ไอ้เอียงก็เอา
ไปตั้งพูนอีก โอ้พ่นออกมาจากขี้ดิน
ตัวนี้มันมันกลไม่ได้เลยจน
ก็สับตรงนั้นมาเลย อืม สับข้างบนน่ะ
เนี่ย
ข้างถึงน่ะ อันนี้มันข้างล่างข้าง
โอ้
โอ้เนาะ ได้แตะปลายพอ
กูมองนี้ละเอา
เออ
เอา
ได้แล้วเราก็ต้องปอกพร้อมเลยพี่น้องก็มันหนัก มันไม่สม นี่ค่ะ เปลือกออกปอกพร้อมเรียบร้อย ปอกใส่ถุงพร้อมเรียบร้อยค่ะพี่น้องตัดออกอันแก่ๆเอาแต่อ่อนๆ สวยงาม
ตอนอ่อนไป
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ ขาวจั๊วะค่ะแต่แซ่บ มาสับเลย
กวนบ่นี่กวนเอาบ่นี่
ก้นจากน้อยตัว
ถามผู้บุญรู้กันไหม
โอ้สับเลยสั้น
สับเลยเตี่ย
สับเลย
รุ่นนี้มันสับเลย
ถ้ามันแข็งก็ยับคืนถ้ามันอ่อนยับ
โอ้ อืม โอ้แข็งอยู่
กะเบิ้งตัวสับ ไอ้ ยามเบิ้งมึงเลยอ่อนเลยแข็ง สับจากน้อยก็ ถีบ <laughs> ถีบปั้วตัว ถีบเลยถีบเลยครับ
ไม่จีบหรอกเดี๋ยวมันเจ็บ โอ้
โอ้
พอดีติ
ชุชุชุ คุณไม่อยากเปลืองแรงคุณก็สักพักคุณก็ผลักออกไปเออมันก็จะหักเองวางไว้
เบ ย
<laughs> ทฤษฎีเพียบค่ะ
ที่สอนจะ
มาเอานอนนี่มานี่ มีผู้ซอย วันนี้มีผู้ช่วยพี่น้องผู้ช่วยสับหน่อไม้
มีวี่ไปไกลแล้วดิ เอาได้เยอะดินะดูนะ
ได้อันนี้ก็ลงจากน้อย
ทำนี่ละความดี
โป๊ะ โอ้
อ่อนอยู่
อันดี
เตรียมสับ ไม่แข็งหรอก
ยังไม่สับถูกมันเลย
เต้สกาย เต้สกายที่ที่อื่นหนูนุ่น
สกายชิกโลด อาโชว์หน่อย ปื้อพี่น้องเบิ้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 งน้ำมันยักษ์ น้ำมันยักษ์น้ำมันยักษ์ สับจังน้อยคุณก็สกายชิกเลยสกายชิก อืมค่ะ หมกใหญ่เลยค่ะ วางไว้
นี่แหละเอาไหมเนี่ย
เอาค่ะเอา กดลงจักหน่อย นี่เป้าหมายเขาครับพี่น้อง
ต้ม
นี่คือเป้าหมายของเรา คุณก็กะดูว่ามันอ่อนถึงไหนสับสับดู เอา <laughs> เอาผู้ซอยมาพี่น้อง ผู้ช่วยมืออาชีพ ต้องได้บอก สับยังไง <laughs> แต่ ก็วัดดูว่าเออมันอ่อนถึงประมาณไหน เพราะไอ้สกายชิกอะไรคุณก็สกายชิกเลย มันจะได้บ่เมื่อยขุดไอ้สับโดน สกายชิกเลยพี่น้อง <laughs> สกายชิกนานนี่นะคะวิธี เคล็ดลับง่ายๆไม่ต้องได้ใช้แรงเยอะ
อ่ะถือไป
ได้มาแล้วเราก็มาปอกเปลือกพี่น้องก็ว่าหนัก ปอกเปลือกไปเลยค่ะ บ่เคยปอกคือกันละก็ก็ปอกที่ตัวมีดก็บ่เข้าอุ้ย อืม
จะจะปาดเขาเลิกเลยไหม ก็ถือมือ
เอามันคือทรงปอกยากแท้เอาคือหงอันตามหรือแดดออกนี่ค่ะพี่น้องอันต้องมานั่งปอกเปลือก เปลือกมันแข็งค่ะ ปอกออกพร้อมใส่ถุงค่อยบ่หนัก เดี๋ยวนะคะ แล้วก็มา สับอันแข็งๆออกก่อนถ้าไม่ออกมันก็แข็ง พ่อก็ไปถ่ายอยู่ไกลให้ ก็จะได้ประมาณนี้ อืมตัดลวด นี่แหละค่ะพี่น้อง
วิญญาณคนเห็นเลือดนี่
หน่อไม้ยักษ์พี่น้อง อู้หน่อเริ่มเลย โชว์หน่อยโชว์หน่อย ปาดตู้ พูดนะ หน่อไม้ใหญ่ <laughs> เอา เนี่ย นี่พี่น้อง อู้สองหน่อหน่อนั่นยาวแล้ว
เงี้ยวๆเอาอยู่ติ
ยาวๆบ่เอา เอาหน่อนั่น อันนี้สั้นๆก็ได้ได้มาหนึ่งค่ะ
เออมันคือกันแท้
โอ้ยบ่สั้นพอดี นี่ จัดการเลย ก็สิเอาได้ด้วยค่ะพี่น้อง ทุลักทุเลได้นี่ แดดออกพอดี สว่าง ถ้าสับได้สักครึ่งก็สกายชิกเลย จะได้ไม่เหนื่อย สกายชิก <laughs> นั่นตัวสิสับให้มันขาดเบิดมันก็เบิดแห้งเจ้าของตัวพ่อ อันนี้ก็ใหญ่แล้วล่ะพ่อ เขาบ่เห็นเขาเห็นอันน้อยเขาก็เอาอันน้อยล่ะ <laughs> เขาบ่เห็นบ่ทันเพิ่นเนาะ เพิ่นมืออาชีพ ตั้งแต่ซ้ำนึงก็สกายชิกเลยมันเมื่อย ทั่วเลยนานเห็นละ นี่ครับหน่อไม้ส้มเราหน่อไม้ยักษ์ หน่อไม้ซาง แล้วก็สิมาปอกเปลือก มาปอกเปลือก
โอ้ย
นี่ค่ะกองไว้ก่อนเดี๋ยวปอกเปลือก
เออ บ่เห็น ตาไกล เป็นมักตำนอตุปูติปีวะ
เอากระถางขึ้นมาเนาะ
รุ่นพุ่นมันเอาวะ
ป๊าดมันใหญ่ขึ้นนะ
เราดูรุ่นยาวๆว่าหนึ่งเอาวะ
บ่เอา เออประมาณนั้นกัน สกายชิกเลย
โอ้ย
สกายชิกได้แล้ว มันเหนื่อย ต้องไปสับมาก
อืม
สุดแล้ว แล้วก็มา ปอกให้น้อง ปอกเปลือกออก
พอมันโทน่ะขูดเอาน่ะนอนในดินน่ะมันค่อยหวาน
เอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โหนอนนี่ไหม
นอนในดิน
พี่น้อง นอนนั่งดิน
มันค่อยหวาน
นี่ค่ะ ปอกเปลือกออกมันหนักกันมาว่าปอก
เนี่ย นี่น้องเราเป็นอย่างวะ
หาหน่อไม้ตัว
เพิ่นก็ไปหาหน่อไม้ตัวอันนี้มาสับเอาแก
ทำไมเห็นแล้วมันอะไร
พัวพัวพัวเลย
ออกออกออก อ๋อ อ่อนๆเลย
ป้าเสียมคือสิเข่าแต่ว่า ดูนะ อู้ นอนเนื้อ อู้เสียมเพื่อนเข่าคัก ตกพี่น้อง เออ ฝนตกแล้วกลับบ้านก่อนค่ะหาหน่อไม้
แบบง่ายแล้ว
ยืนยันสิ
เอาหน่อไม้ใหญ่พี่น้อง เอาหน่อไม้ใหญ่ โอ้ย
เอาเอา
โอ้โหพี่น้อง
สอบ่เป็นได้เนี่ย
โอ้โหสุดยอด หน่อไม้ยักษ์ รับเอาน้ำเพื่อนไหมพ่อ
อ้าวปอก
ให้เรากินไปหันคุณ เฮ็ดเลย
อันนะ อ่างน้ำพี่น้อง
อิหยังล่ะ โอ้ยกันสาวผู้ใดน่ะ
มามานำ มาให้กินน้ำ
เจ้ามา
มาไว้ล้างมือล้างหน้ายามร้อนๆพี่น้อง ลงอาบก็ได้
ตลอดปีเด้อ
ฝนตก เปียกกันเบิดแล้วค่ะพี่น้อง
ไม่แห้งเป็นไรเนี่ย
นี่ค่ะเปียก นี่ก็ กินข้าว หิวข้าวก็ป้านกินเลยค่ะเทิงภู ฝนตกเปียกเบิดเลย อยากกินอ่ำ อือหือยังงาม
เสียสภาพอะ
ยังงามเลยพี่น้องโอ้โห
พอแล้วผ่านออกข้างหลายอ่อนอยู่
โอ้ขอบคุณค่ะ ปื๊ดน้ำมันยักษ์ สวยงามโอ้ย สภาพตอนนี้ค่ะ เปียกเมิด <laughs> ฝนตก ฝนตกวันนึงอะนะคะพี่น้อง
หาทางใดมัน
นี่กระตกลิ้นๆค่ะ
ไปพุ่นย่างพุ่น
เปียกหมดเลย
ไปอ้าง ไปใต้อ้าง
นี่แหละค่ะ
ลงไปหานอน
ชีวิตบน
ไปพุ่น
เอาอ้างไว้นี่ละ
ภูเขา พี่น้อง หน่อไม้ยักษ์หน่อไม้ยักษ์หน่อมักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง
อันนี้เอาวะเนี่ย
ไม่ให้เห็น เดี๋ยวสิปอกค่ะพี่น้องปอกใส่ถุง มันหนักค่ะ
ไฟมันยัง
ปอกหน่อไม้ยักษ์พี่น้อง เป็นมืออาชีพเลยบาทที่นี่ แล้วก็ซูมเข้าตรงหน่อไม้ด้วย มือลอยละ <coughs> ตัดไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะปอกเสร็จ
โอ้
มือลอย โอ้โห ตัดประมาณนี้ นี่เนี่ย <laughs> มูดเอเลี่ยมันเตะเฮ็ด เกี่ยว มันใหญ่มากพี่น้อง ยักษ์ อันนี้ตัดแม่งเลย นี่เนี่ยอุ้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 ย ทุลักทุเลค่ะพี่น้อง กว่าจะได้ เสร็จแล้วค่ะ หน่อไม้ยักษ์ พี่น้องลงมาแล้ว
รักบ่
บ่
ตรงนี้ค่ะสะพานวัดใจ ช่องแคบมะละกา ไม่มีทางอื่นที่จะอ้อมไปได้หรือ ไปได้ต้องผ่านทางนี้ค่ะพี่น้อง ต้องอย่างนี้เลย ช่องแคบนี้เลยค่ะช่องแคบมะละกาเรา ผู้ถาฮับยางลงไปแล้ว
บ่ได้ครับ
นี่แหละค่ะหาหน่อไม้ลงมาแล้ว ฝนตกไม่ต้องเหยียบ ดินมันชื้นค่ะ ลงค่ะพี่น้องค่อยๆลง ชันมากฝนตก ฝนตกค่ะลื่นเลยค่ะ ก้อนหินจะลื่น ต้องค่อยๆย่างค่ะ เก็บแบบนี้แล้วซอยหาบค่ะ
หนึ่งไฟ
ที่จันหาบก็ไหวหนักอยู่มาก
หมู
เป็นฟ้าม้าเป็นหาบให้พร้อม ฝนตกค่ะ ลื่นค่ะทางลื่น สวยงามมากพี่น้อง หน่อไม้ค่ะ วันนี้เขาจะเอาไปต้มค่ะพี่น้องลงมาแล้ว อันนี้ก้นเอา อือหืออย่างงามค่ะ จั่วจั่วเลยพี่น้อง
จุจุ
พี่น้อง บาทนี้เขาสิ ลงมาแล้วบัดเนี้ยหน่อไม้เขาพอไว้เขาเอาแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้โห นี่ค่ะ หักเอาโป๊ะโป๊ะเลยค่ะพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง หน่อไม้ มักใหญ่เลยค่ะ อย่างงามค่ะ นี่ค่ะ
อืม
สวยงาม
นี่ ขาวๆแบบนี้น่ะ
พี่น้อง คนเอาไปต้มไปต้มกัน อือหือ
หน่อไม้ภูเวียงขายดีเด้อว่าหน่อไม้ภูเวียง
อร่อยที่สุดคือหน่อไม้ภูเวียงค่ะ พี่น้อง
ชอบกินหน่อไม้ภูเวียง
ยอด
เอาไว้ผู้อื่นมาแซ่บ
ยอดเลยพี่น้อง
อ่อนอ่อนอ่อน
นี่แหละค่ะพี่น้อง ทั้งหมดทั้งมวล
ใส่มันสิลืม
พี่น้อง
โอเค
นุ่นตัว
พี่น้องเอ้ยพายเซค่ะ
ไปเสียค่ะ
<laughs> ไหน
พี่
อีสานบุกมืออาชีพค่ะพี่น้อง พายเซพายเซ นี่แหละค่ะได้ถึงหน่อไม้ต้มหน่อไม้ส้ม
เมื่อย
เต็มถุงอาญะค่ะ
อีสานบุค่ะ
ไปค่ะ กลับบ้านกัน เก็บผักขามอ่อนพี่น้อง ไหนดูดีดูมือ ขามอ่อน
นี่ค่ะ ดูสิ แก่เมื่อย
จะไปตำแล้วบานนี่
จังซืนจังซวง
เก็บผักขามอ่อนไปตำ
ตำบักขามป้อนต้มบักหอยนาแต่เก่าสนดอก เมื่อมันบ่มีบักหอยนาล่ะ
ตัวไม่
เดี๋ยวโอ้ย <laughs> เจแหละกู ขาอ่อนเลย
มารถแล้วพี่น้อง
อู้
ผลงาน ได้ทั้งหน่อไม้ต้ม อันนี้หน่อไม้ต้ม อันนี้หน่อไม้ส้มพี่น้อง หน่อไม้ส้ม กับหน่อไม้ต้ม ทั้งส้มทั้งต้มพี่น้อง นี่หน่อไม้ส้มอยู่ข้างใน นี่หน่อไม้งอกไปต้มน้ำ
เชื่อมกันมา
กลับบ้านก็จ้าพี่น้อง วันนี้ได้ หน่อไม้ได้ สมใจแล้วค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้มาริจันเนี่ยด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า บ๊ายบาย ทางเขายังโหด โอ้
ทางใดล่ะ
ทางนี้ ทางนี้ที่ไปออกทางวัด